ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ก็เลย จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการ Grafting ซึ่งวันนี้ก็ครบ ประมาณ ยี่สิบห้า วันของอายุนะครับ อันนี้คือ ต้น ฟักทองที่เราเปลี่ยนยอด เป็นแตงโมนะครับ ตอนที่เราทำเนี่ย เราทำกันทั้งหมดเนี่ย แปดต้น ตอนนี้เหลือต้นเดียว อายุ ยี่สิบห้า วันเหลือต้นเดียว ที่เหลือก็มีเฉาบ้าง ตายบ้าง ก็เราทดลองหลายรูปแบบ แต่ว่า รูปแบบหนึ่งที่ได้ผลก็คือว่าเมื่อทำการ Grafting เนี่ย อายุของฟักทองเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ อายุแตงโมฟักทอง หนึ่งสัปดาห์ นะครับ หลังจากที่เราทำการ Grafting แล้วเนี่ย ก็จะต้องมีขวดนะครับซึ่งป้องกันการคายน้ำจะสังเกตว่า อาจจะมีไอน้ำระเหยออกมาเห็นไหมครับ ติดอยู่ตามขวดเนี่ย เมื่อเราป้องกันการคายน้ำของตัวฟักทองกับตัวแตงโม ได้เนี่ย เราครอบตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าผมทดลองเปิดผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เปิดผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครึ่งเปิดอะไรเงี้ยตายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่เปิดเลย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ใน ในตัว กระป๋องเนี่ยที่เราครอบไว้เนี่ยตัวขวดน้ำที่เราครอบไว้เนี่ย ตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์ ไม่ตายครับ ก็นี่คือข้อมูล ที่เรามาแบ่งปันกันนะครับ เราเปิดดูด้านในครับ จากยอดเล็กๆวันนั้นที่เราทำการ Grafting เราก็จะพบว่าวันนี้นะครับ ขออนุญาต นะครับ มีเศษดินนิดหน่อย วันนี้อยู่ที่ทำงาน นะ สังเกตเห็นไหมครับว่า ยอดของเขาเนี่ยณตอนตอนก่อนครั้งที่แล้วเนี่ย ยอดยังเล็กอยู่ แต่ตอนนี้ยอดแตกแล้ว สังเกตไหมครับ ว่าแตงโมนะครับ มีการแตกยอด เห็นอย่างชัดเจนครับ เพราะนั้นสรุปได้ว่าการ Grafting เนี่ยสามารถทำได้ นะครับ อายุของฟักทองกับแตงโมที่จะเอามา Grafting ก็จะมีอายุหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นคุณ Grafting ไปอีกประมาณสักสามสัปดาห์ ร่วมๆประมาณหนึ่งเดือน ก็จะเป็นไปตามสภาพที่อยู่ในวิดีโอณตอนนี้ นะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ ผมใช้ฟักทองเป็นพันธุ์ ทองประเสริฐ นะครับ ในขณะที่แตงโมของผมเป็น พันธุ์ ไม่ใช่ทองประเสริฐโทษที ทองอำไพ ทองประเสริฐขนุนนะครับ แล้วก็ตัว แตงโมเป็นพันธุ์ กินนารี นะครับ ผมทดลอง หลายต้นแต่ว่าก็สำเร็จหนึ่งต้น พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นไปเพชรบูรณ์ ไปทำการทดลองปลูกในกระถาง นะครับ ได้ผลอย่างไร นะครับในการทำ Grafting ก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปัน รักกันชอบกันทักทายกันครับ วันนี้ก็สำหรับคนที่ติดตามผมอยู่หรือเป็นเพื่อนกันที่อยู่ในเฟซก็ขออวยพรในวันคริสต์มาสขอให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตกิจกรรมการงานนะครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง รักกันชอบกันทักทายกันครับ ไร่ขุนทนเกษตรพอเพียง วันนี้ฝากไว้แค่นี้อัปเดต Grafting Vegetable Grafting นะครับ ระหว่างฟักทองกับแตงโมสำเร็จแล้วครับ ขอให้ทุกคนถ้านำแบบนี้ไปทำไปทดลองทำก็ให้ประสบความสำเร็จ Merry Christmas สวัสดีครับ